อัปเดตใหม่หม้อปรุงยาวิเศษ เราจะต้องหาดอกไม้วิเศษต่างๆ มาเป็นส่วนผสมของเวทมนต์ไม่ใช่แค่นั้นนะ คลาสใหม่อย่างแม่มด 900 candy ก็มี แน่นอนจัดไปเลยคลาสแม่มดขั้น 3 คลาสแม่มดจะสามารถใช้น้ำยาเวทมนต์ในการโจมตีศัตรู และก็สามารถฮิวตัวเองได้ เฮ้ยไอดีโหดมากนะเนี่ย อัปเดตรอบนี้จะเป็นยังไง วิธีหาดอกไม้ต่างๆ หายังไงมาดูกันได้เลย แต่ก่อนจะดูกันเนี่ยน้องๆพิมพ์บอกกันหน่อยนะ ว่าอยู่กันได้กี่วันแล้วเดี๋ยวพี่มีกดหัวใจให้ พี่สวยอัปเดตใหม่เข้ามาแล้ว เห็นนู่นปะด้านหลังอ่ะด้านหลังอ่ะเห็นปะ
ไหนพี่แจ๊ดอะไรอัปเดตอะไรขึ้นมา
นี่ไง หม้อแม่นาค
ไหนโอ้ my god
หม้อแม่นาค <laughs>
เอาไว้ล้างหน้าเหรอ
ไม่ใช่มันคือหม้อเวทมนต์เขาบอกว่าถ้าเราปรุงยาตามแบบนี้เราจะสามารถมียาวิเศษด้วยแหละ
อ่า มันเป็นหม้อปรุงยาเหรอ
ใช่แล้วดูนี่อันนี้คือสูตรปรุงยานี่เห็นปะซ้ายมือเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นแบบว่า
ไหนล่ะ
item ที่เราแบบว่าคุ้นหน้าคุ้นตาพวกนมพวกเนื้อใช่ไหมส่วนขวามือเนี่ยเห็นปะพี่สวยไม่คุ้นเลยใช่ปะ
ใช่มันคืออะไรอ่ะมันเอามาจากไหนอ่ะ
คือขวามือเนี่ยจะเป็น item ใหม่เป็นดอกไม้ที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาในแบบว่าอาทิตย์นี้เลยจะเป็นดอกไม้ที่ต้องซื้อจาก fairy หน้าเน่าซึ่งบอกเลยว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยก็จะมีดอกแบบว่าหยดน้ำมีดอกแบบดวงจันทร์ดอกไม้ลูกตาดอกไม้ถ้ำแล้วก็มีแมนเดรกด้วย
อ่า อัปเดตเยอะมาก
ใช่อัปเดตรอบนี้คือดีนะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะดูอาชีพฉันก่อน
ไหนล่ะ
นี่ฉันเป็นแม่มด
โอ้ my god
จะสามารถแบบว่าเสกให้เธอแบบว่ารักษาเธอได้นี่
โอ้ โอ้ my god
จะบอกว่าอาชีพฉันน่ะเป็นอาชีพแม่มดใช่ไหมฉันสามารถแบบว่าเอาน้ำยาเนี่ยปาใส่แบบว่าศัตรูหรือว่าปาใส่พวกเราได้ด้วยดูนะ
ไหน นั่นไงศัตรูของเราอ่ะกระต่ายตัวนั้นน่ะ
ดูนะ นี่เห็นปะ
เฮ้ย
นี่มันเริ่มโดนกดมันโดนกดมันโดนกดจับ
อุ้ยแรงมากแรงมากอุ้ยแรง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 
จะบอกว่าอันเนี้ยที่เป็นกดอ่ะมันเป็นแค่เอฟเฟกต์แบบเสริมนะจริงๆไม่ใช่โดน damage จริงนะเดี๋ยวดู damage จริงดูนะ
อ๋อเหรอ
นี่บางทีมันจะเป็นไฟดูนะนี่อุ้ยอันนี้หายไปเลย
อุ้ยทีเดียว
อันนี้ที่เราเลยเห็นปะแรงมากมันจะแบบมันจะสุ่มมันจะเป็นไฟมีผักมีระเบิด
อะไรอ่ะ อ๋อมันซูมโอ้
แต่ว่าทุกครั้งที่ปาน้ำยาจะมีเอฟเฟกต์น้ำกรดเมื่อกี้ตลอดเลยเพราะฉันคือขั้น3ไง
อ๋อมันคือว่าทุกครั้งที่ปาก็คือจะติดพิษ
ใช่
อ่ะอุ้ยแล้วหมดอุ้ยทีเดียวตะไปเลย
หายเลยอ่ะโหดมากลองดูซิว่าจะติดไฟไหมอันนี้
จับเสกไปสู้กับหมีเลยอ่ะ
โอ้ยอาจจะยัง <laughs> อาจจะยังอุ้ย
อุ้ยทีเดียวอุ้ย
ว่าหรือมันมีแบบว่าทีเดียวคือขีดว่าอยากลองเหมือนกันเนาะ
ปาสิปาสิ
เนี่ยไฟเห็นปะ
อุ้ยแรงอุ้ยนี่ไงติดไฟเผาเออ
เป็นไฟเห็นปะมันสุ่มเอฟเฟกต์
ปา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 
ปั๊บปั๊บปั๊บ cooldown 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 ชักแป๊บนึงผสมยาผสมยาเอามาหายแล้ว
โอเคโอเค อุ้ยเอ้ามันหายไปไหนอ่ะอ๋อมันเป็นหมากลางคืน
มากลางคืนพี่สวยดูนะเดี๋ยวจะแลกแบบว่าดอกไม้ให้ดูเพราะว่าฉันเก็บดอกไม้มาแล้ว
อ่าไหนล่ะกับเนี่ยเหรอแฟนนี่หน้าเน่าเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ว่าถ้าฉันแลกไปอ่ะเธอน่าจะไม่เห็นว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวฉันแลกแบบนี่มันจะเป็นแบบว่า
อ่า อ่าโอเคโอเค
cutscene บอกว่ากำลังจะโรยดอกไม้ดอกไม้แรกคือใต้ถ้ำเดี๋ยวฉันพาไปนี่
อ่า
ดอกหยดน้ำเนี่ยจะขึ้นอยู่แถวๆแบบว่าแม่น้ำไอ้บ่อน้ำแล้วก็อันนี้เป็นดอก ดอกดวงจันทร์ดอกดวงจันทร์เนี่ยจะขึ้นตอนกลางคืน
ดกอ่า
เบ่งบานไง
มันจะอ๋อมันจะบานตอนกลางคืน
ใช่อันนี้คือดอกลูกตาดอกปีศาจตา
ไหน
นี่กำลังปลูกอยู่
อ่าดอกลูกกระตา
ใช่ คือดอกนี้เนี่ยมันจะเป็นตุ๊กตาเราต้องเอาไฟฉายส่องหน้ามันแต่เดี๋ยวนะ
อ่า
ฉันรู้สึกว่าฉันเห็นหอคอยแปลกๆเลยฉันว่าไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพาไปนะตลกมากมั้งนะ
โอเค
แล้วก็ดอกสุดท้ายเป็นดอกแมนเดรกจะขึ้นแถวบ้าน NPC เอ้าไม่แปลกตอนแรกฉันเห็นหินแบบหินมันขวางก็เลยงงว่าเหมือนหอมันขึ้นที่หินไงก็เลยแบบเอ๊ะจะขึ้นยังไงอ๋อมันบั๊กแหละนี่พี่เสือดูนี่
อ๋อ
นี่
ไหนล่ะ
มันคือดอกลูกตา
เออ อันนี้คือดอกลูกตา
ใช่จะบอกว่าดอกนี้เนี่ยที่มันขึ้นใต้หอคอยขาวเพราะอะไรรู้ป่ะมันมีแบบว่าเหตุผลนะนี่พี่เสือขึ้นมานี่ขึ้นมา
ยังไงล่ะไปไหนล่ะกระโดดลงมาเหรอ
เดี๋ยวไปใช้หยิบไฟฉายคนละอันก่อนแล้วดูนะพี่สวยมันจะไม่สามารถที่จะเก็บได้ใช่ไหมพี่สวยลองเก็บดูสิ
เนี่ย ไม่ได้อ่ะกด
มันต้องทำนี้ก่อนดูนะเราต้องส่องที่ตามันนี่มันจะเริ่มขยายตาเห็นปะ
ไหน โอ้ my god
นี่แล้วลองเก็บดูลองเก็บดูดูกวางเลยเก็บเร็ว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 
โอ้ my god โอเคเก็บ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 ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มโอ้
เก็บเก็บอ้า เอากวางกวางกวาง
my god
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่สวยพี่สวยมานี่ก่อนมานี่ก่อนมาดูเร็วเนี่ยดอกนี่เห็นปะ
เฮ้ย อ๋ออันนี้คือดอกที่บอกตอนกลางคืน
ดอกดวงจันทร์ใช่ดอกดวงจันทร์ลองเก็บก่อนเก็บก่อนหนึ่งอันเก็บก่อนเก็บ
เก็บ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 
ปุ๋ยเซ็งอ่ะคือรอบนี้เราเจอกบใช่ปะซึ่งเจอกบอ่ะเราต้องไปเก็บดอกไม้ริมน้ำด้วยไงมันต้องเจอกบอ่ะลำไยอ่ะ
อ่ะ เอา นี่ไง ขยายสิ
ขยายแล้วขยายแล้วนี่เด็ดเด็ดเด็ด
เออ
ต้องกบมีหยดน้ำอยู่
ไหนไหน
มาเอาลายมาเอาลายมาเอาลาย
จัดการมัน เออองครักษ์พิทักษ์ดอกไม้เหรอ
มั่นเหรอมั่นเหรอมั่นเหรอ
องครักษ์พิทักษ์ดอกไม้เออจัดการมันเออ
นี่ได้แล้วต้นนี้หนึ่งอันนี้เก็บ
โอ้นี่ไงหยดน้ำตา
ใช
นางฟ้า
่ น้ำตาพี่สวยนะนอยเก่งแล้วก็จะมีต้นแมนเดรกด้วยพี่สวยต้นแมนเดรกจะอยู่แถวแบบว่า บ้าน NPC นี่ไง
แล้วมันจะกรี๊ดใส่เราหรือเปล่า
ไม่คิดมันไม่ใช่กระเทยนี่ <laughs> ต้นผู้ชายนี่นี่อุ้ย
เอาเหรอ มันจะยิบมัน
มันไม่คิดได้เสียงเหมือนกระเทยเลยอะแมนเดรกเป็นกระเทยเหรอ
เสียงต้นแมนเด
เฮ้ยไม่น่าเชื่อแมนเดรกเป็นกระเทยอะ
ดีนะที่ว่าใส่ถุงงานน่ะ
โอ้นี่นะใส่ถุงทันพี่สวยระวังผสมยา
โอ้จัดการมัน
ผสมยาแป๊บเอ้ยนี่ฉันฮิวตัวเองได้นะ
เขย่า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 ก่อนดื่มเขย่าก่อนดื่ม
นี่เดี๋ยวฉันให้โชว์นี่ดูนะดูนี่ฉันฮิวตัวเองได้ดูนะ
ไหนล่ะไหนล่ะ
นี่กัดฉันดิดูเลือดฉันนะ
ทำไรทำไร
ดูเลือดฉันดูเลือดฉันดูเลือดฉัน
ทำไร จะกลายร่างเป็นหมาเหรอ่
นี่แน นี่อ้อย
โอ้ยมันเจ็บกว่าเดิม
ฮิวนิดนึงฮิวนิดนึง
อ๋อนิดนึงนิดนึงโอเค
<laughs> ฮิวแกล้ง
มันจะบุกบ้านเราพี่แจ๊ต้องโซโล่แล้วล่ะพี่แจ๊มีอาวุธคนเดียวอ่ะ
โอเคได้เลยเพื่อนเดี๋ยวจะทำให้นะ
สองคนสามคนสามคน
สามตัวสามตัวเธอวิ่งมาเธอวิ่งมาพี่เต๋อวิ่งมาพี่เต๋อวิ่งมา
จัดการมันจัดการมันโอเคโอเครวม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 เออ
นี่แน่ โอเคโอเค
มันติดพิษไหมมันติดพิษไหม
มันเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บเบาๆมา
รวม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 เออ
นี่แน่ ฮิวได้นะครับทำไมล่ะมันเจ็บมันเจ็บแล้วอู
นี่อุ้ยแรงมากแรงมากแรงมาก
้ แรงนะเอาดีๆไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะผสมยาเลยวิ่งอ่ะมาดีมาดี
เขย่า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 เออ่อุ้ยอันนี้ปลาแรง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 แล้วติดพิษด้วยโอ้กีติดไฟกีติดไฟ
นี่แน พอแรงพอแรง อันท้าย นี่แน
กีติด่ไฟนี่โอ้ยโอ้ย
อู้กระเด็นกระดอน
ได้
เอาอย่างพี่สวยวางแผนเดี๋ยวพี่สวยเอาไปบอกว่าวิ่งล่อนะเดี๋ยวนี้จะบอกปลาโอเคปะ
โอเคได้
ได้ตามแผนนะไปล่อมาเยอะเลยเพื่อน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวจะล่อให้มันมารวมกันโอเคตรงนี้นะ
โอเคนี่ฉันรอข้างบน
ไอพวกกลุ่มหมานี่นะ
เอาเลยเพื่อน
ตามมา
เยอะๆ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 มั่วๆมั่วๆ
เอา มานี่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 
เร็ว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 มาตัดหน้าฉันตัดหน้าฉันตัดหน้าฉัน
ไหนไหนไหนเธออยู่ไหนตัดหน้าฉันตัดหน้าเธอเร็ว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 
อันนี้นี่นี่นี่ นี่แน
มา
่
เอออุ้ยติดไฟอุ้ยกี่ติดไฟสนั่นมาก
อู้พี่ตัวพี่ตัวพี่ตัวอู้ อู้
โอ้ my god โอ้
ต่อ
my god โอ้ my god
รอไปรอไปผสมยาอยู่เอามา
ดู เร็ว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  เร็วเธอเขย่ายังเธอเขย่ายังเออ
นี่โอ้ เฮ้ย
แรงมาก
อันนี้แรงอ่ะมันสุ่มเอฟเฟกต์แบบระเบิดแรงมากอะทีเดียวหายเลยอ่ะ
Oh my god Oh my god แรงเกินแรงเกินเมื่อกี้ไปเยอะแบบหายหมดเลยเลือด
โอ้ คือแบบโอ้โหแรงเกินอ่ะ
เลือดเหลือตั้งเยอะเมื่อกี้
โอ้ยนี่ไง
อุ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ต้นไม้อะไรอ่ะ
ต้นเถาวัลย์
เฮ้ยต้นหวัน
เลือด เก็บพี่สวยว่างปะมืออะว่างไหมกระเป๋าว่างไหม
เฮ้ย มันมีพิษไหม
ไม่มีพี่สวยเอาไอ้ต้นเถาวัลย์เลือดมาใช่ปะลองผสมดูไหมนี่ลอง
ใช่แป๊บนึงนะหย่อนเนื้อหย่อนเนื้อโอเคโอเคโอเคกี่อันสามอัน
มา สามอันนี่แน่แม่มด เท้าก็ใส่เท้าอะไรไหนเท้าใส่ไปสองเลยใส่ให้หมดตีเร็วๆ
ปรุงยาปรุงยา โอ้ย
โยนอีกที
สอง
สามโอเค
โอ้ my god
นี่ไงได้น้ำยาดีน้ำยาเนี้ยมันจะแบบว่าบัฟพวกเราเว้ยเหมือนแบบว่าอารมณ์ที่เราไปเคาะประตูเราได้ของดีอะดูนะมานี่มารวมกันดู
ไหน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 
นี่มันใช้เพื่อนได้ด้วยดูนะ นี่แน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
่ ได้เป็น speed boost เนี่ยดูกดข้างบนเห็นไหม
เป็น speed boost speed boost ฉันจะวิ่งเร็วขึ้นเหรอ
นี่ไงเร็วขึ้นหน่อยนึงนี่
อุ้ยเร็วมาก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 น่าจะมีปะ
ไง นี่ไงมี
เออ
โย
ดอกประจันเออ
น
โอ้ my god
อุ้ยน้ำยาม่วงอุ้ยทำไมหล่อนได้ของดีจังดูของฉันดิหล่อนดูของฉันของเธอต่างกันเวอร์
สีม่วงเลยอ่ะ เออ โอ้ my god
วิยาเขียวนี่ยาเขียว
เดี๋ยวคุณพี่แจ๊ด
เอ้ยเลิศอ่ะเดี๋ยวเรามา test แบบว่าน้ำยาม่วงไหมพี่สวย
ได้ไหนดูซิ อย่ามองโอ๊ย อะไรอ่ะของฉันอะไรอ่ะ
<laughs> หล่อน ไม่รู้หล่อนโดนอะไร
มันบอกมันลด speed ฉันน่ะ
หรอให้หล่อนปลาบ้างดิ
speed reduction ของฉันไหนขอดูซิโอ๊ย นี่แน่
โอ้โอ้เดินผิดโอ้ยซ้ายขวา
โอ๊ยฉันมึนฉันมึนฉันมึน
ซ้ายขวาซ้ายขวาโดนเหมือนกัน
ฉันมึนฉันมึนฉันมึนโอ้
โอ้โอ้ปลาไปโอ้โอ้โอ
my god โอ๊ย้ ฉันโดนฉันโดนโอ๊ยขอบคุณมากขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณมาก
เงิน โอ้ โอ้โอ้นี่แน่
โอ๊ยฉันหายยังฉันหายยัง
ของดี ยังเอาหายแล้วโอเค
โอเค
ลากมาเพื่อนลากมา ทำเพื่อนฉันหรออุ้ยแรงนะ
เอออุ้ยแรงมากแรงมาก
เฮ้ยครึ่งนึงเลยอ่ะเฮ้ยแรงแรงแรงมากแรงมาก ทำเพื่อนฉันหรอ
อุ้ยแรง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 
อุ้ยขิดได้นะน่ะมันขิดได้นะน่ะ
ขีดได้เลย
เอ
ขีดได้เลยเออติดไฟติดไฟติดไฟอันนี้ไม่แรงอันนี้ไม่แรงติดไฟ
อติดไฟด้วย พี่สวยดูนี่อัลฟาไปลากมา
my god
จะลอง damage ดูว่าแรงวะ
มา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 
เยอะๆนะเยอะนะให้หมดนะให้หมดนะ
นี่เยอะๆนะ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 เยอะๆเลยนะเยอะๆเลยนะ
อ๋อ นี่แน่อู
เออยังไง้
เอาอีก
เจ็บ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  โอเคโอเคเดี๋ยวฉันล่อให้ฉันล่อให้ฉันล่อให้ฉันวนให้ฉันวนให้
<laughs> มันลากกูแล้วมันลากพี่แล้วมันลากพี่แล้วพี่สวยมันลากหนูแล้วค่ะมั่วเรียกมั่วแล้วตอนนี้
อ้าว อ้าว แล้วพี่แจ๊ดเป็นตัว damage อ่ะโอ้
นี่แน่ โอ้มันลากฉันแล้วอ่ะ
ฉันต้องยิงฉันจะยิงฉันต้องยิงฉันจะยิงฉันจะยิง
ใช่ ดู
นี่
โอ
เอออุ้ยด้วยมีกระเด็นถอยหลังด้วยนิดนึง
้กระเด็น โอ้กระเด็นช่ำๆเลยล่ะโอเค
อุ้ยแต่ได้อยู่นะเลือดไม่ลดเลยนะเลือดไม่ลดเลยนะ
มันฮิวตัวเองได้ไง
หมายถึงมันนะเลือดไม่ลดเลยนะ
รถอยู่เอาขี่คอเลยเป็นไงล่ะ
โอเคโอเคอุ้ยเลิศเลยล่ะแม่มดไงแม่มดลอยได้
อ๋ออุ้ยถ้ามันเลิศนะแล้วพี่สวยซื้อเป็นแม่มาสองคนนะจะแบบอุ้ยหัวใจโดเรมีเลยอ่ะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยล่ะ
โอเคได้อุ้ย กุ๊กกิ๊กกุ้งหม่ำมากไหนปลาไปซิปลาไปซิ
เอานะ ไม่แน
ดูดิมันติดพิษเฉยๆติดพิษเฉย
่ อู้ อุ้ยเสียวตกอ่ะ
ๆเออติดไฟด้วยติดไฟติดพิษด้วยอุ้ยอันนี้คือติดสองอย่างป้าหรือว่ามันแค่ติดอย่างเดียว
ไฟ ใช่สองอย่างสองอย่างเพราะว่ามันเป็นขั้นสามไงมันจะมีพิษด้วยใช่
อ๋อไฟด้วยพิษด้วย
อุ้ยเสียวมันเล็งอ่ะมันเล็งยากอ่ะเจ๊
ได้ระเบิดอุ้ยนี่มีความแรงมีความแรง
อุ้ย แรงปะ อุ้ยแต่ถ้ามันเธอนะ
อุ้ยเนี่ยมันติดพิษแกล้งเกินนะมันติดนิดเดียวอ่ะหรือว่าฉันเห็น
หรือว่าหมีมีภูมิต้านทาน
เออหรือเปล่า
เออเนี่ยทำตัวเองอ่ะ
มันกินวิตามินซีเยอะหรอ
เอ้ยอันนี้นาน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 
อุ้ยอันนี้นานเอออ๋อหรือว่ามันแล้วมันก็เลยมันก็สุ่ม
สุ่ม
feel สุ่มๆแหละ
เอออุ้ย
อุ้ยแรงอันนี้แรงอันนี้แรง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหายเลยเมื่อกี้หายเป็นข้อเลยอ่ะ
อุ้ยโอ้อันนี้แรงอันนี้แรงอันนี้แบบ
นี่นี
เออติดไฟ่นี่อุ้ยดิ
หมีติดไฟ
หมี่ย่างหมี่ย่างหมี่ย่าง
โอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อพี่แจ๊สช่วยด้วย
อ่ะอยู่ไหนไหนเจ๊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 
พี่แจ๊ส พี่แจ๊ส
โอเคมาช่วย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 
ช่วยด้วยมาช่วยหน่อยไปอยู่ไปอยู่ไม่มองฉันมองทางไม่เห็นอ๋อไม่เออ
ช่วยเราช่วยช่วยช่วยเอา ยี่ โอ้
ไปมาพี่แจ๊ส
โดนบังคับทางผิดเหรอเพื่อน
ใช่ฉันโดนอะไรก็ไม่รู้
อ๋อโดน
เออปาแล้วช่วยฉันเนี่ยนางหมอผี
ก็คิดว่าเป็นยาฮิวเมื่อกี้
เป็นนักปรุงยาหรือเป็นนักฆ่าเพื่อนกันแน่
และนี่ก็คืออัปเดตใหม่อาทิตย์นี้นะทุกคนบอกเลยว่าค่อนข้างสนุกเลยเนาะพี่สวยเนาะ
โอ้ สนุกมากมันเป็นแบบอาชีพใหม่คือจึ้งอ่ะแรงด้วยเลิศด้วย
อ๋อใช่นะฮะ
มีอะไรให้ทำเยอะด้วย
แล้วก็นะคะคลิปนี้หวังว่าน้องๆน่าจะทำปรุงยากันเป็นนะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเราเลยนะวันนี้ต้องขอตัวลานะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย
บายบาย
มันแซ่บ
อ๋อ my god มองไม่เห็นอยู่ไหน นางแม่มดอ๋อ อบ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 นางแม่มดอยู่ไหน นางแม่มดฝึกหัด
อะไรเพื่อ
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เป็นใคร เราเป็นใครเราเป็นใคร
เดี๋ยวฉันกลับร่างก่อนรอเจ้าชายจุบพิษฉันก่อนเจ้าชายจุบพิษฉัน
เนี่ยเจ้าชายเจ้าชายเจ้าชายมาเจ้าชายมาเจ้าชายมา
เจ้าชาย
เจ้าชายจะเดินเจ้าชายเดิน
เจ้าชายจุ๊บว่าเจ้าชาย เจ้าชายจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยมันมีผมมันมีผม เอามา
นี่เรียบร้อยเจ้าชาย
อ๋ออ๋อ
นี่แน
เออ่
นี่แน่
เออเออ
ฉันมาเพื่อล้างแค้นนี่แน่นี่แน่
เอออ๋อ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยว่า
นี่แน่ ไปช่วยอุ้ยอุ้ยหมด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 
ตาลีตาลี เดี๋ยวนะพี่สวยพี่สวยพี่สวยโดนปลาจนบักติดใส่บวกมาแล้ว
เป็น prop ใหม่เป็น prop ใหม่